สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ดาบปลายบัวนะครับหนึ่งเล่ม นะครับ เล่มนี้ได้มาจาก ฝั่งรัฐฉานของประเทศพม่านะครับ มาดูที่ใบดาบกันนะครับ ปลายบัวก็จะมีลักษณะ ของใบดาบที่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดู นี้กันนะครับอ่า นะครับนี่นะครับ สภาพใบดาบโดยทั่วไปแล้วสมบูรณ์ดีนะครับไม่มีความเสียหายใดๆนะ อ่าดูด้ามดาบ ด้ามดาบนะครับก็จะ มีอยู่สองจุดที่เป็นโลหะนะครับไม่ทราบว่าเป็นเงินหรือว่าเป็นโลหะชนิดไหนนะครับ อ่าส่วนของตัวหัวท้ายเนี่ยเป็นโลหะตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็น เป็นไหมหรือด้ายนะครับแล้วก็ลงรักทับหลายรอบ นะครับเพื่อให้แน่นนะครับ อ่า มีความแน่นหนาแข็งแรงดีนะครับเล่มนี้ถึงอายุนานแล้วแต่ว่ายังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนตัวใบดาบก็ไม่มีแตกหักเสียหายนะครับ ความคม คมทีเดียวนะครับคมมากนะครับครับผม นี่ก็คือส่วนของตัวใบดาบนะครับ ความงามก็จะประมาณนี้ นะ ดูนะครับ ดู นะครับมิติของดาบแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงเนาะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเล่มนี้นะใบดาบ ไม่มีรอยเสียหายใดๆนะครับ เก็บได้นะ แล้วก็ ถ้าคนชอบแนวนี้นะครับชอบแบบปลายบัวพวกนี้นะครับ อาจจะไปลูบเงินได้นะ ทีนี้เรามาดูส่วนของ ฝักดาบนะครับ ฝักดาบก็จะเป็นเป็นไม้อย่างนี้ นะครับแล้วก็ ส่วนปลายก็จะมี นะแตกบ้าง นิดหน่อยตามอายุของมัน นะครับแล้วก็ ลงรักนะครับ แล้วรัด ด้วยโลหะนะครับจะมีโลหะไม่ทราบว่าเป็นโลหะชนิดไหนนะ รัดเอาไว้นะครับ มาดูเชือกเชือกเก่านะครับเชือกเดิมเลย นะ เดิมๆอาจจะยาวกว่านี้แต่ขาดไปบ้างนะครับก็จะเหลือแค่นี้ครับครับผม ดูนะฮะ ภาพก็ สิ่งทุกอย่างใช้ได้ตามปกตินะครับ เนี่ยครับ ใช้ได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ เราจะเก็บในสภาพนี้เลยก็ได้นะฮะ หรือว่าเราจะเอาไป ลูบเงินนะครับก็ได้นะครับ เพราะว่า ใบดาบเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าค่อนข้างจะมีความ สวยงามนะครับ อ่าเนี่ยนะครับยี่สิบนิ้ว นะครับแล้วก็ สภาพก็โดยทั่วๆไปก็จะประมาณนี้ครับครับผม ใบสวยเลยนะครับ ครับผมเอาไปลูบเงินได้งามเลยนะครับเล่มนี้ นะครับหรือถ้าเราไม่ลูบนะครับช่วงนี้เงินแพงเราอาจจะไม่ลูบนะครับ เราก็ เก็บได้ นะครับ ในสภาพนี้เลย นะครับ อ่าถ้าเกิดเราชอบเก็บแบบอนุรักษ์นิยมแล้วก็ของเก่าๆเดิมๆนะครับแบบนี้ก็สามารถเก็บได้นะครับอ่า โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ นี่นะครับอ่าของเก่าๆนะครับ เดิมๆนะครับไม่มีการปรุงแต่งอะไรนะครับไม่มีการซ่อมแซมหรือว่า อะไรเพราะว่าสภาพเดิมมันค่อนข้างจะจะแข็งแรงดีอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับผมเก็บได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ